มัวแต่บ้าโมเห็นไหม เกือบเป็นอีด้วนแล้วอ่ะ มี FC เพิ่งถามมาเลยค่ะ เพิ่งอ่านเมื่อกี้เขาถามว่า ทำไมหม่ามี้ทำอาหารเก่ง
Dienstag oder Montag?
Heute? Heute ist Donnerstag.
Oh, <laughs> hab ich vergessen.
<laughs> Sie damit nun guck mal ging.
ใช่ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะทำความสะอาดห้องฟินลี่ค่ะ เพราะว่ารกมาก รกไม่ไหวแล้ว ทำทุกวันก็ไม่ไหว เพราะว่า ทำก็เละ ทำก็เละ แต่ตอนนี้ฟินลี่เขาเริ่มรู้จักเก็บห้องตัวเองนะ แต่เวลาจัดห้องของเขาก็คือจัดของมาวางบนพื้นอะไรอย่างเงี้ย แต่จัดให้มันตั้งเรียบร้อย คือมันก็ไม่เรียบร้อยหรอก แต่ว่าอย่างน้อยเขาก็รู้จักเริ่มจัดห้องแล้ว แต่ว่า ห้องมันก็ยังรกมากนะคะ เดี๋ยวให้ดูคือ แล้ววันนี้เราจะทำการสังคายนา อะไรที่ทิ้งได้ก็จะทิ้งนะคะ เพราะว่าถ้าฟินลี่อยู่นี่ไม่ให้ทิ้งเด็ดขาด ขยะอะไรคือแบบห้ามทิ้งของเขาเด็ดขาด วันนี้เดี๋ยวโอมาไปรับฟินลี่ แล้วก็ ไปที่บ้านโอมาเราก็มีเวลาเยอะเราได้แบบทำเต็มที่นะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวฟินลี่กลับมาโวยวายนะคะ เดี๋ยวให้ดูห้อง นี่ค่ะ จัดห้องของฟินลี่ ฟินลี่ก็จะจัดของมาอยู่บนพื้นอะไรอย่างเงี้ยของเขา ของเยอะมาก ดูกระดงกระดาษ อะไรวาดรูปเขาก็เอามาติดของเขาเป็นงานศิลปะของเขาเนาะ นี่ที่วัดส่วนสูงก็มีนะจ๊ะ ทำเองจ้า <laughs> วาดเองทำเองนะคะ ที่วัดส่วนสูงฟินลี่ <laughs> ฟินลี่ทำเอง เนี่ยรูปอะไรก็จะเอามาติดเองหมด คือรกมาก เดี๋ยวขอ เก็บกวาดก่อน เสร็จแล้วค่ะห้องฟินลี่จะได้ ประมาณ ใช้เวลานะคะ ประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ เป็นไงบ้างคะ สภาพ before and after ฮะ เราก็ไม่ดึงกระดาษงานศิลปะเขาทิ้งนะคะ นี่เห็นไหมมี ชุดน้ำชาจัดวางเรียบร้อยนะคะ ครัวก็เตรียมทำอาหารรอบต่อไปได้ ตรงนี้ก็มี จานช้อนเก็บเป็นระเบียบ เลโก้ถ้าเปิดในเกก็ เต็มๆนะคะ มีอันนี้ซีดีโอมาซื้อให้ <laughs> ก็จะวินเทจนิดนึง ส่วนอันนี้โอป้าซื้อให้นะคะ โทนี่บ็อกก็จะไฮเทคไฮเทคนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้ เปียโน มา ดงตุ๊กตามีเป็นร้อยนะคะ อันนี้ก็ ลามมาถึงตรงนี้นะคะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ แต่งานบ้านยังไม่เสร็จค่ะ นานๆทำทีแต่ว่า คือนานๆก็ประมาณ2อาทิตย์ครั้งนะคะ หรือเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ย ถ้าทำแบบ deep clean นะ แต่ถ้าแบบปกติก็พอเห็นอะไรสกปรกก็จะเช็ดเช็ดทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ใช่เป็นสายแบบแม่บ้านเรียบร้อย แม่บ้านญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ เราเป็นสายแบบ งานครัวค่ะ ห้องน้ำต่อค่ะ วันนี้เป็นวันทำความสะอาดแห่งชาติ เราก็อยากทำงานของเราใช่ไหม เราก็เลยไม่อยากทำงานบ้าน เพราะว่ามีเวลานิดเดียวที่แบบว่าง เราก็ต้องตัดต่อวิดีโออะไรอย่างเงี้ย แล้ว งานบ้านก็คือถ้าเห็นว่าแบบว่ายังโอเคอยู่ก็ไม่ทำไง จน บางทีแบบดูไม่ได้แล้วก็ทำหน่อย ตอนเนี้ยดูไม่ได้แล้วก็เลยต้องทำ นะคะ ตอนแรกก็จะมาเช็ดซิงก์ก่อนนะคะ นี่ก็เป็นน้ำยาเช็ดแล้วแบบหัวก๊อกจะแวววาว เห็นไหม เช็ดปุ๊บแววปั๊บ คืออย่างบ้านเราก็จะแบบว่าเอาน้ำสาดเนาะ ใกล้จะเสร็จแล้วเหนื่อย เหลือแค่เช็ดตรงนี้นะคะ ก็ต้องเอาของตรงนั้นออกมาให้หมด เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ดูผลงาน นี่ เป็นไงคะ เห็นไหม สะอาดเอี่ยมทุกซอกทุกมุมค่ะ เห็นไหมคะ แวววับ อันนี้ ก็ก๊อกหนึ่งไว้ใช้ อีกก๊อกหนึ่งก็ไว้ใช้นะคะ ไม่มีก๊อกโชว์ค่ะ นี่เห็นไหม จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ นานๆจะจัดเรียบร้อยขนาดนี้ <laughs> แล้วก็วันนี้ยังไม่จบค่ะ เดี๋ยวจะต้องไปทำสปริงโรลนะคะ เพราะว่าวันเสาร์ที่จะถึงนี้ บ้านโอมามีการจัดแข่งขันเกมทัวร์นาเมนต์อีกแล้วค่ะ game night ซึ่งทุกคน request ปอเปี๊ยะทอดของเรานะคะ ก็โอมาเน้นเลย ปีนี้เธอทำปอเปี๊ยะทอดนะ ทุกคนชอบมากเลย โอเค จัดให้ เดี๋ยวเราต้องลงไปทำปอเปี๊ยะทอดนะคะ แล้วก็ต่อด้วยดินเนอร์ เหนื่อยมาก แต่ว่าเดี๋ยวคิดว่าจะผัดแค่ไส้นะคะ แล้วก็ค่อยห่อพรุ่งนี้ เพราะว่างานวันเสาร์ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ว่าง เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไม่ไปโรงเรียน เพราะว่าเรามีนัดสำคัญค่ะ ก็ เดี๋ยวแช่วุ้นเส้นก่อนนะคะ นึกว่ามีวุ้นเส้นหลายห่อ แต่มีแค่2ห่อเองก็เดี๋ยวก็จะใส่ผักเยอะขึ้นนะคะ วุ้นเส้นเราก็ใช้ตาเกษตรนะคะ ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ แต่ว่าคือชอบใช้ยี่ห้ออะไรที่แบบไทยๆมากกว่า ถ้ามีเลือกนะ เพราะว่ามันจะมีของเวียดนามเยอะ แต่เรารู้สึกว่าใช้ของไทยอร่อยกว่า หรือเปล่าคิดไปเองก็ไม่รู้นะ แต่ก็เป็นคนไทยก็ใช้ของไทยค่ะ นี่เห็ดหอมก็แช่ไว้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมาหั่นกะหล่ำปีค่ะ คือกะหล่ำปีลูกใหญ่มากดูสิ เทียบกับหน้า เกือบเท่ากันเลยหน้าใหญ่ แล้วอยากจะร้องไห้อ่ะ คือดิฉันก็มีเครื่องปั่นนะคะ Bosch อุตส่าห์หิ้วมาจากเมืองไทย แล้วเมื่อ2วันก่อนด้วยความที่แบบสะเพร่าความโง่ความรกๆของตัวเอง ใส่ลงไปจะปั่นกระเทียม แล้วพอมันจะทำกระเทียมเจียว แล้วพอมันไม่ละเอียดอ่ะ เราก็แบบรีบใส่ ใส่ยังไม่ทันใส่ดี แล้วเราเปิดมันก็ ไอตรงแบบ ไอตรงเกลียวที่แบบล็อกที่หมุนๆน่ะ ตรงตัวเครื่องอ่ะ บินคือแบบ กลายเป็นแบบว่าไม่มีแง่งเลยค่ะ โล้นไปเลยค่ะ ก็เลยทิ้งไปแล้วค่ะ หาโอกาสซื้อเครื่องใหม่พอดีอยู่ ไม่มีเครื่องก็มือนี่แหละค่ะ แล้วก็เขาบอกว่า ไส้ปอเปี๊ยะไม่ต้องผัดนะ เขาแบบว่าเอามาคลุกๆแล้วก็ห่อได้เลยอะไรเงี้ย ไม่ถนัดอ่ะ ชอบแบบเว เดิมๆที่แบบว่าผัดๆแล้วค่อยห่อดีกว่า เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันน่าจะอร่อยกว่าเนาะ คิดไปเองหรือเปล่า หรือว่าก็ยังไม่เคยลอง แล้วก็ไม่อยากลอง ชอบผัด ก็พยายามหั่นให้ ฝอยที่สุดเนาะ ก็ได้ประมาณเนี้ย ฝอยไหม ต่อไปก็แครอท เดี๋ยวปอกเปลือกก่อนแล้วก็จะเอาไปล้าง การที่แบบทำงานหนักแล้วมีความสุข ก็มีนะคะ คนไหน นี่นะคะ กะหล่ำปีแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ แครอท เราก็จะใช้อันนี้ทำเป็นเส้นๆ นี่ค่ะ เห็นไหม จะได้เส้นประมาณนี้ เห็ดหอม ครัวเนี้ย มันสูงกว่า คือเขาทำมาไซส์มาตรฐานฝรั่งไง โทมัสบอกว่าต่อไปถ้าเราย้ายออกอ่ะ ถ้าเราทำครัวเตี้ยไป เราจะขายครัวยาก เดี๋ยวคนต่อไปถ้าเขาสูง 180 คือเขาก็ไม่ถนัดเขาต้องก้มไง โทมัสก็เลยบอกว่าเอาไซส์มาตรฐานดีกว่า ก็เลยลำบากดิฉันค่ะ แต่ถ้าเป็นบ้านตัวเองไม่ใช่บ้านเช่าอ่ะ ก็จะทำแบบ ไซส์พอดีกับเรานั่นแหละ แต่นี่บังเอิญว่าเป็นบ้านเช่าเนาะ เห็นไหม คุยมาก เดชะบุญค่ะ มัวแต่บ้าโมเห็นไหม เกือบเป็นอีด้วนแล้วอ่ะ ดีนะมันเข้าเล็บอ่ะ ไม่โดนเนื้อแม้แต่นิดเดียวไม่งั้นก็เลือดกระฉูดแล้วค่ะ โอ้ ต้องลดความเร็วลงแล้วค่ะ ขออนุญาตไม่คุยแล้วนะ จะตั้งใจหั่น ดูสิเส้นน้อยมาก เดี๋ยวต้องตัดเส้นก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวตอนผัดก็จะพันกันไปหมด แล้วก็ขั้นตอนสะบัดน้ำออก โอเค เดี๋ยวเราจะมาผัดไส้กันนะคะ ไหมกระทะใหญ่ไหม ใส่ไปเลยค่ะ เราจะเอากะหล่ำปลีกับแครอท ลงไปผัดก่อนนะคะ เพราะว่าวุ้นเส้นมัน นุ่มเร็ว โอ้ จะเต็มกระทะแล้วอะ ใส่ไปเลยค่ะ พอไม่พอไม่รู้ค่ะ ดิฉัน ใส่ลงไปก่อนค่ะ วันนี้เราทำแต่ไส้ผักนะคะ เพราะว่าหลายคนที่นี่เลยเขาไม่ทานเนื้อสัตว์ เพราะปกติชอบทำไส้กุ้ง มันจะมีรสชาติเพิ่มขึ้นมารสกุ้งอร่อย อร่อยกว่าผักอย่างเดียวหอมไปเลย ใส่วุ้นเส้นไปเลยค่ะ ปรุงรสนะคะ ฝาเขียว ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยนิดนึง น้ำตาล ชิมก่อน จริงๆก็ได้แล้วเพราะว่า ไส้มันไม่ต้องรสจัดมากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาห่อปอเปี๊ยะกันนะคะ ไส้เย็นแล้ว แล้วก็ เวลายังพอมีเหลือนะคะ มี FC เพิ่งถามมาเลยค่ะ เพิ่งอ่านเมื่อกี้ เขาถามว่า ทำไมหม่ามี้ทำอาหารเก่ง ก็จริงๆแล้วเมื่อก่อนก็ไม่ได้เก่งนะคะ แต่ว่าคือชอบทำ ก็ชอบทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแหละ ตั้งแต่แบบอยู่เมืองไทย ตั้งแต่ขายไวน์ พอเรา มีบ้านมีครัว เราก็ชอบทำอาหาร เพราะว่าชอบทำกินเองอะ แล้วก็เวลาไปกินอะไรข้างนอกอร่อยอร่อย เราก็จะชอบแบบ กลับมาทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อยากทำอะไรก็เปิด YouTube ดูเนาะ เดี๋ยวนี้สบายมาก เอาผ้ามาปิดไว้หน่อย เดี๋ยวลม เดี๋ยวแป้งมันจะแข็ง นั่นแหละค่ะ เราอยากทำอะไรเราก็เปิด YouTube ดูเอานะคะ ง่ายมากเลย พอได้มาอยู่ที่นี่ เราก็ ทำทุกวัน ต้องทำทุกวัน มันก็จะเก่งขึ้นเองใช่ไหม เล็กไปไหมเนี่ย ซื้อแผ่นเล็กมา ไม่รู้จะเล็กไปหรือเปล่า เล็กไปไหม เป็นปอเปียะที่เล็กที่สุดเท่าที่เคยทำมา ถ้าสมมุติเราเพิ่งหัดทำอ่ะ แล้วถ้าเราทำไม่อร่อย เราก็จะขัดใจแล้วเราจะรู้สึกว่าเราต้องทำให้อร่อยให้ได้ ประมาณนี้เราก็จะ ประสบการณ์เนาะ มันก็จะสั่งสอนให้เราเก่งขึ้นนะคะ พอ ไปได้ นิดหน่อยนะคะ ถึงเวลาจะต้องทำกับข้าวแล้วค่ะ ก็วันนี้ก็ กินปอเปี๊ยะทอดไปค่ะ แล้วก็มีไก่ทอดอกไก่ทอดจาก วันก่อนทำไว้แล้ว แล้วก็มี กะหล่ำปีผัดน้ำปลา เดี๋ยวจะต้องไปผัดกะหล่ำปีผัดน้ำปลาก่อนนะคะ ได้ประมาณนี้ อ๋อได้เยอะกว่านี้แต่เอาไปทอดกินด้วย อันนี้ก็เป็นข้าวกล่องแดดดี้นะคะ ผัดเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้ ทำแล้วฟรีซเอาไว้เนาะ ก็ มาเปลี่ยนเป็นโถแก้วนะคะ เวลาไปกินเวฟจะได้ปลอดภัย คือข้าวกล่องนี้ จะเป็นตายร้ายดียังไงดิฉันก็ต้องมีให้แดดดี้ค่ะ ไม่งั้นนางจะไม่กินข้าวทั้งวัน เราก็ทนไม่ได้สามีอดข้าว
Mami,
ค่ะ รอแป๊บหนึ่งค่ะ ฟิลลี่กลับมาแล้วค่ะ เมื่อกี้โอม่ามาส่ง ดูทีวีอยู่ค่ะ นี่นะคะ สปริงโรลกับไก่ทอดที่ทอดไว้ daddy กินแต่อกไก่นะ ไม่ชอบกินปีก ตอนทำไม่เท่าไหร่ แต่อีตอนเก็บ ซักล้างเนี่ยคือแบบว่าเหนื่อย นี่โชคยังดีมากที่มีเครื่องล้างจาน ถ้าไม่มีก็ หนีกลับเมืองไทยแล้วค่ะ เม็ดกระเชฟต้องเข้านะคะ น้ำปลา ผงปรุงรสหน่อยหนึ่ง น้ำแห้ง อร่อย กะหล่ำปีคือแบบหวานกรอบอร่อยมาก ก็ พริกไทยหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วค่ะกับข้าว ไปก็ต้องเก็บไปค่ะ น้องฟินลี่
So, jetzt gibt es erstmal Wasser für den kleinen Tiger.
มามีตัดให้ วันนี้ฟินลี่แต่งหน้าเป็นอะไรคะ ไหน ให้ FC ดูซิแต่งหน้าเป็นอะไร เป็นอะไร เป็น tiger เหรอ
Tiger.
คิ้ว tiger ใช่ไหม
Hat die Oma dich heute vom Kindergarten abgeholt?
Ja.
Ja, wo ist es geschmolzen oder was?
Ja, hier.
Oh nein. <laughs>
Aber wir können es noch essen, weil das war jetzt im Kühlschrank.
Mm.
Okay. Glücklich gehabt.
Ist wieder fest geworden dann, ne? Gut. Gut, dass du keinen Salat willst, weil der Salat ist so lecker, dass Mama und Papa ganz viel davon essen werden. Das ist viel besser noch als die Frühlingsrolle und viel besser als Chicken. Mm.
Aber ich will nur Süßigkeiten.
Ja, musst du ja, wie gesagt, du musst ja nicht, Schatz, aber es gibt dann halt keine Süßigkeit, ne?
Aber ich will nur.
Mhm.
Ich will bitte. Papa, bitte.
Nee, das eine geht nicht ohne das andere, mein Schatz. Man muss gesunde Sachen sagen.
Ich bitte. Heute Dienstag oder Montag?
Heute? Heute ist Donnerstag.
Oh, <laughs> hab ich vergessen.
<laughs> Und was ist dann morgen, wenn heute Donnerstag ist? Was kommt nach Donnerstag?
Montag.
Nein, was kommt nach dem Donnerstag?
Dienstag.
Mhm. Was kommt nach dem Donnerstag?
Freitag.
Genau, richtig, Freitag. Mhm.
Wow, you know the day already. Wow. <laughs> Mommy so proud of you. เก่งมากค่ะ เอากินสลัดกินไก่แล้ว
Wann kommt mein Geburtstag?
Das dauert noch ein bisschen, mein Schatz.
Was?
Wir fahren erstmal in den Urlaub nach Mallorca.
<laughs>
Hm?
เก่งจังเลย อร่อยไหมคะอืม
I believe you.
Was this?
And cleaning her room is a big, big, big job too.
What is...
Hm.
Mommy, what is this?
Eine Spring Roll.
Nimm's Rote.
Hm, Paprika.
Paper rice paper.
I don't like it.
มันไม่กิน daddy กินอืม
Okay, ich beiße ab, komm. Achtung.
อืม Daddy กินให้อ่ะ
Okay.
สีดำนิดนึงก็ไม่กิน
Sie dann nicht nun ging.
ใช่ <laughs> Oh, FC love when you speaking Thai.
<laughs> Really?
Can you say to FC ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณทุกคน
ที่ติดตาม
เออที่ติดตาม
ครอบครัวผมนะครับ
ขอบผมปน
<laughs>
<laughs> ครับคนผมพองกระนับ <laughs> No,
ครอบครัว is family.
ครอบครัว
ของผม is my family.
ของผม
ของผม is my
ของของผม
like ครอบครัวของผม is my family.
ของผม อืม
นะครับ
นะ ครับ
You know นะครับ
Ja.
งั้นวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ Daddy
Knackebrot ist gut für meine Zähne.
Hm?
พูด
Was ist
Das habe ich
ด้วย
gut?
heute mal mit dem Dip geprobiert. Das ist gut für meine Zähne.
Was ist gut für deine Zähne?
Knackerbrot.
Knäckebrot?
Ja.
What is Knäckebrot?
Mhm. Mhm.
Mit dem Dip gegessen.
Mit was für einem Dip-Dip hast du denn gegessen? Das gegessen?
Oma Dip.
Mm.
What is Knäckebrot?
Frag mal die Mama, was ist Knäckebrot?
Du meinst, ich soll der Mama sagen, was Knäckebrot ist?
Ja.
It's like that Swedish bread, which
Ah, okay.
we have here too.
She brought it. She brought it.
Mm.
Yeah. Knäckebrot เหรอ
Vom Oma. ยังฉลาดนิดเดียวได้
เออ เก่งมาก ไหนอย่าลืมอะไร อย่าลืมอะไรคะ
ลืมกดไลค์ให้ฟิลลี่นะคะแชร์
กด โอ้โหฮักฮักด้วยฮักฮัก อ่ะ Daddy hug hug อ่า ฟิลลี่ hug hug โอ้ย bye bye ค่ะ